วันนี้คุณลุงมาซื้อรถนะ คุณลุงชอบดู YouTube เหรอครับ
ครับผมชอบอยู่ดูทุกวันเลยครับ
แล้ว
<laughs>
เลือกคันสีไหนครับ
สีรู้สึกเป็นสีเทาที่ถอดหลังคานะครับ
อ๋อครับผมครับจะเอาไปใช้เองเหรอครับผม
ใช้เองครับ
ครับผมแล้วขับเป็นไหมเนี่ย มีคนขับให้เหรอ
แต่ก่อนขับมอเตอร์ไซค์แต่ตอนนี้
โอ้
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยมาหารถแบบนี้ครับ
ครับผมก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ผู้พิการนะกล้ามเนื้อแรงข้างซ้าย
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์เป็น
ขับมอเตอร์ไซค์เป็นนะครับ
ครับ
นะครับก็
ขับรถก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนก็ขับรถประจำ
อ๋อแต่ก่อนขับรถได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็มาบริการรถมอเตอร์ไซค์ไฟสามล้อไฟฟ้านะครับ คิดว่าจะขับได้ไหมเนี่ย เหยียบอย่างเดียวเหรอ
100% เลยครับ
อยู่ที่ร้าน เจนุชนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจนุชนะครับวันนี้ลูกค้าก็เต็มร้านนะครับ ลูกค้าเยอะมากเจสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพอดีไม้กันสั่นตัวนั้นเจ๊งเลยต้องใช้ตัวนี้แทนก่อนอาจจะสั่นนิดนึงเจ้ วันนี้ลูกค้าเยอะเหรอโอ้วันนี้ทำไมสวยเป็นพิเศษ
พูดอย่างนี้เขินเลย
รู้สึกแก้มแดงแก้มแดงเลย
<laughs> เขินเลย
เมื่อกี้กำลังต้อนรับลูกค้าเหรอ
ค่ะ ก็ลูกค้าถามก็อธิบายไปเรื่อยอะค่ะ อธิบายลูกค้าสนใจตัวไหนแบบไหนเราก็ต้องอธิบายเนาะ
อ๋อคือช่วงหลังนี้รู้สึกจะมีคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับจักรยานมาเยอะก็เลยต้องมาอัปเดตร้านเจนุชสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ลูกค้าเขาบางคนเขาก็บอกช่วงนี้พี่พจน์ไม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกอ๋อนานๆมาค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเบื่อ <laughs> ค่ะ
อ๋อครับผม <laughs> พอดี คอมเมนต์เยอะคอมเมนต์เยอะเลยต้องมา
จ้ะ คราวที่แล้วเรามาเราไม่เจอตัวนี้เนาะตัวนี้นะคะไหนไหนลูกค้าซื้อแล้วนะคะตัวนี้ลูกค้าซื้อแล้วขอ present เลย
ตัวไหนตัวนี้ ขออภัยนะครับต้องขออภัยนิดนึงวันนี้ ไม้กันสั่นพังก็เลยต้องใช้ตัวนี้
ขอ present เลยนะคะตัวนี้เป็น SKS Z2 ตัวจดทะเบียนได้ของไลออนนะคะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง
คราวที่แล้วมาไม่เจอ เพราะว่าสินค้าหมด
ผมไม่ค่อย
ตอนที่พี่พจน์มามีแต่ตัวไม่จด แต่รอบนี้เป็นตัวจดนะคะพอดีของมาพอดี
ตัวจด
แล้วก็
อ๋อ
อันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว ลูกค้าซื้อแล้วค่ะกำลังรอส่งแถวสายไหมนะจ๊ะกำลังรอส่ง
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เจ๊
ตัวจด SKS Z2 นะคะ ที่อื่นขายกันอยู่ประมาณ 42,000 43,000 นะคะ ดูในเว็บได้นะคะ แต่นุชขาย 39,900 รวมจดทะเบียนเรียบร้อยค่ะ 39,900 รวมจดค่ะ ฮะ นี่พี่พศ <laughs> ลูกค้าบอกว่าทำไมดูใน YouTube นุชแก่จังตัวจริงไม่แก่เหมือนใน YouTube นะหลายคนแล้วนะ
อยู่ใน YouTube ถ่ายภาพไม่สวยใช่ไหม
<laughs> นุชก็เลยต้องโทษบอก นุชก็เลยบอกอ๋อกล้องพี่พศทำให้นุชแก่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายตามสบายเลยค่ะอันนี้ลูกค้าซื้อแล้วแต่ว่ามีครบสีให้เลือกเลยนะคะสเปคนะคะ
อ๋อครับเดี๋ยวตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจนุชอธิบาย สเปคนิดนึง
SKS Z2 สเปคล้อมอเตอร์ 2,000 วัตต์ค่ะ
ผมเบื่อกล้องผมมากมันสั่น
ฮะ ตัวนี้ 2,000 วัตต์นะคะ
ครับผม
เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะคะดิสเบรกหน้าหลังโช้คน้ำมันนะคะดิสน้ำมันนะคะ
ครับผมต้องขอไฟ
ล้อ 2,000 วัตต์เลยค่ะล้อ 2,000 วัตต์ ตัวนี้ล้อ 12 ด้วยนะคะตัวนี้เขาเรียกล้อ 12 ค่ะล้อ 12 เพราะว่าถ้ารถปกติทั่วไปจะล้อ 8ล้อ 8 แล้วก็ล้อ
จะล้อ 8
10 เนาะ
ล้อ 10
ล้อ 8 ล้อ 10 ตัวนี้ล้อ 12 12 เท่ามอไซค์เลยค่ะ12
แต่อันนี้ 12นะครับ
เท่ามอไซค์เลยเนี่ยสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวนุชขออนุญาตลูกค้า
เดี๋ยว โอเคครับ
เปิดไฟนิดนึงเปิดไฟนิดนึงเนาะเพื่อที่จะดูอันนี้ไหนๆลูกค้าซื้อแล้วขอลูกค้ารีวิวแป๊บหนึ่งกำลังจะส่งแล้วแหละกำลังจะส่งแล้ว <laughs> พอดีลูกค้ารถกำลังจะมารับพอดีค่ะ
ขอไฟหลังนะครับ
นี่ไฟท้ายสวยมากเลยนะคะชื่อรุ่น SKS Z2 นะคะรุ่นจดทะเบียนได้นะคะลูกค้าต่างจังหวัดโทรมาให้บอกว่า SKS Z2 ตัวจดทะเบียนได้ของ Lion นะคะ
ครับผม
มอเตอร์ 2,000 วัตต์ค่ะ
ครับผม
จ้ะมอเตอร์ 2,000 วัตต์เนาะ
ก็คือจดทะเบียนก็เดี๋ยวเจ๊กล่าวอีกนิดนึงครับจดทะเบียน
จ้ะ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าเอาบัตรประชาชนให้นุชแค่ใบเดียวค่ะ
ครับจด
ราคานี้รวมจดให้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่าจดทะเบียนก็จะอยู่ประมาณ 2,500 บาทเนาะค่าจด จ้ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่จดก็ลดไปเลย 2,500 บาท
ลายเจ๊อะไรนะ
ID Line นะคะ ID at sign มีตัว at sign นะคะ324 EWMLL
โอเค
at sign 324 EWMLL นะคะค่ะ หรือจะโทรมาหานุช 0816877249 ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
โอเคครับ
เนี่ยดูไฟหน้าค่ะสวย
ดูไฟหน้านิดนึงนะครับ
ไฟหน้าค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะตัวนี้ไฟหน้าเปิดไฟให้ดูค่ะ
ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว
เปิดไฟให้ดูแล้วเปิดมีไฟผ่าหมากด้วยเนาะไฟผ่าหมาก
อ๋อไฟ
ไฟผ่าหมากก็มีนะคะไฟเลี้ยวสวยค่ะตัวนี้เป็นตัวตึงนะตอนนี้เลยค่ะตัวตึงของไลออนเลยค่ะ
ผมเดินมากไป โอเคโอเคเจ๊เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนตัวนี้แป๊บหนึ่ง
จ้า ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ไม่จดทะเบียนเนาะสมมติลูกค้าบางคนเขาไม่อยากจดใช้ในหมู่บ้านเฉยๆขี่ไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยตามทรงตามซอยนะคะก็คือจะมีรุ่นตัวนี้ที่ไม่จดทะเบียนนะคะแล้วรถที่ร้านนะคะส่วนใหญ่ที่นุชเอามาตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่นกล่องแต่งค่ะกล่อง EM 50นะคะเป็นรุ่นกล่อง EM 50แล้วก็ล้อ YM 2,500 วัตต์นะคะล้อ YM 2,500 วัตต์ตัวนี้จะเป็น Lion Luna นะคะกล่อง EM 50ค่ะ Lion Luna กล่อง EM 50นะคะ แล้วก็ล้อ YM 2,500 วัตต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Lion Z1 นะคะ หน้านี้จะเป็น Z1 หน้า Z1 กับหน้า E2 นะคะ จะเหมือนกันนะคะ นุชจะขายเป็นกรณีเหมือนกับว่า ถ้าเรียกก็เรียกว่า Gen 2เนาะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงเรียก Gen 2 Gen 1เนี่ยเขาจะเป็นกล่องธรรมดา ล้อธรรมดา แต่ถ้า Gen 2ก็คือจะเป็นกล่อง EM ค่ะ เขาเรียกกล่อง EM กล่อง EM 50 EM 70แล้วแต่ว่าเราจะมาเป็นกล่อง EM 50 หรือ EM 70 นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Z1 EM 50 ล้อ 12 นะคะ ล้อ 12 ค่ะ สังเกตได้ว่าถ้าเราถ่ายไกลนิดนึง เราก็จะเห็นว่าล้อ 2 อันนี้ไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ ล้ออันนี้กับล้ออันนั้นจะไม่เท่ากันเนาะ เนี่ย อันนั้นล้อ 10 อันนี้ล้อ 12 ค่ะ ล้อ 12 ก็จะเท่ากับ ตัว SKS Z2 ตะกี้เลยนะคะ หน้าตาก็หน้าตาเหมือนกันกับ SKS Z2 เลยนะคะ อันนั้น
ตัวนี้จดไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ Z2 ก็คือจดได้ Z1 คือจดไม่ได้ แค่นั้นเองค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้จดไม่ได้และเป็นกล่องแต่งด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวย ค่ะ ตัวนี้เรียกZ1 ค่ะ Z1 กล่อง EM ค่ะ
โอเคเจ๊เราไปตรงไหนต่อครับ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็น Luna แล้วก็อันนี้ Z1 เนาะแล้วส่วนด้านนี้จะเป็น Q1 ค่ะ Q1 ตัวมาใหม่นะคะ ตัว 2,000 วัตต์ เนี่ยค่ะ
รถกล้องหรือว่าสั่น
เดี๋ยวนะ Q1 2,000 วัตต์ค่ะ ตัวนี้เป็น Q1 2,000 วัตต์นะคะ Q1 2,000 วัตต์ ตัวไม่จดนะคะ ถ้าเป็นตัว Q1 ตัวจดจะเรียกว่า Q1 Smart ค่ะ Q1 Smart ค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมไม่จด ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนี้ของนุชทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นรุ่นไม่จดทะเบียนค่ะ แต่ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นรุ่นจดทะเบียนค่ะ ถ้ามองไปไกลๆฝั่งนู้นเนาะจะมีเวสป้าเมอร์คิวรี่จะมี Q2 มี Q1 แล้วก็มี SKS Z2 เนาะ
ครับผม
ตัวจดทะเบียนจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ตัวที่เราจดทะเบียนนะครับ อันนี้คือไม่จดทะเบียนนะครับฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่เนี่ยค่ะ ไม่จดก็จะมี1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่นนะคะ
5 รุ่นนะครับทั้งหมด5 รุ่น
จนมาถึงอันนี้ F9 นะคะ F9 จะมี U-box ข้างหลังนะคะ F9 ส่วนตัวนี้เรียกว่า Q6 ค่ะ Q6 นะคะ ก็ Q6 ก็จะอยู่ไม่ถึง 25,000 นะคะ ไม่ถึง 25,000 ใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่ถึง 25,000 นะครับ
ล้อ 2,000 วัตต์เหมือนกันนะคะ ล้อ 2,000 วัตต์นะคะ ตัวนี้ 2,000 วัตต์ แต่เป็นล้อธรรมดากล่องธรรมดานะคะ เขาเรียก Gen 1 ค่ะ ก็คือกล่องเดิมล้อเดิมเนาะ แต่ถ้า Gen 2 เนี่ยก็คือทำไมถึงเรียก Gen 2 เพราะว่าถ้า Gen 1 คือกล่องเดิมล้อเดิม แต่ถ้า Gen 2 คือกล่องอะไร กล่อง EM ล้อ YM ก็คือกล่องแต่งล้อแต่งเนาะค่ะ กล่องแต่งล้อแต่ง